ตอนนี้ประเด็นมันมีเรื่องของการคำนวณตัวเลขของสัดส่วน ประชาชนประชากรต่อสส1คนเนี่ยแต่เดิมมัน 200,000 ใช่ไหมฮะ 250,000 มา 200,000 ตอนนี้มันบางเขตมันกลายเป็น 160,000 บางเขตมันกลายเป็น 130,000 อย่างเงี้ย โอ้โหมันเป็นอะไรที่ ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะสรุปกัน พี่ลองคิดยังไงฮะเพราะตอนนี้เห็นบอกว่าตอนนี้ล่าสุดอย่างกทมก็มีอยู่160,000นะครับบางจังหวัด เขตอำเภอนี้หายไม่ลงตัวก็กลายเป็นแสนอะไรเงี้ยผมว่าแปลกประหลาดครับ
คือเรื่องนี้ผมตอบไม่ได้ครับคุณใหญ่ครับเพราะมันอยู่ที่รัฐธรรมนูญ
ครับ
หรือกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งผมก็ไม่ได้ตามเลย ในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแต่ว่าเห็นแวบๆข่าวเมื่อวานว่ามีพูดถึงเรื่อง ชนต่างด้าวผมก็คิดเอ๊ะ
ครับ
เป็นไงเนี่ยคนพม่าจะมาเลือก ตั้งในประเทศไทยมีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศไทยหรือไงก็ยังงงๆสับสนอยู่ครับ
อืม
เออข่าวนี้แต่ก็งงๆนะน่าคุณปุ๊น่าจะติดตามอยู่นะ
ใช่ไหม
เขาเป็นอย่างนี้พี่ดำรงคือว่าอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรน่ะเป็นคนออกมาเปิดประเด็นว่ามันมีจังหวัดที่มีพม่าเยอะนะครับคือเขาไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่า
เขา เออค่ะ ค่ะ
เป็นการต่อล้อต่อเถียงกันระหว่างกกต.กับทางอะไรนะทางกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่าตามทะเบียนราษฎร์แล้วเนี่ยมีหลายจังหวัดที่ มีแรงงานต่างชาติอยู่ในทะเบียนบ้านถูกกฎหมายนะครับแต่เขาไม่มีสิทธิ์เลือกแต่กลายเป็นว่าอย่างเช่นจังหวัดตากเนี่ยนะครับ เอาจำนวนประชากรที่รวมต่างชาติเนี่ยเข้าไปรวมด้วยแต่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับซึ่งอาจารย์สมชัยเนี่ยบอกว่าจะมีอยู่3จังหวัดถ้าจำไม่ผิดมีอะไรนะมีที่มีสสมากเกินไปก็คือเชียงใหม่ ตากแล้วก็จำไม่ได้ว่าลพบุรีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำให้อีก3จังหวัด จะมีผลเสียเหมือนกับว่าปัดเศษของเขาว่าไอ้เศษของเขาเนี่ยควรจะได้มากก็ได้น้อยลงก็คืออุดรลพบุรีแล้วก็ปัตตานีถ้าจำไม่ผิดนะครับทีนี้อาจารย์สมชัยก็เลยออกมาบอกว่า อย่างเงี้ยมันไม่ถูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีการเลือกตั้งไปแล้วมีใครก็ตามนะครับสมมุติว่ามีคนที่จังหวัดอุดรมีคนที่จังหวัดลพบุรีมีคนที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยไปโวยวายขึ้นมาหลังเลือกตั้งแล้วนะครับว่า กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยคิดแบบนี้ผิดทำไมเอาต่างชาติมารวมด้วยทำให้สัดส่วนของเขาเนี่ยแทนที่เขาจะได้สสมากก็กลายเป็นสสน้อยนะครับก็เลยอาจารย์สมชัยก็เลยออกมาติงแต่กลายว่ากกต.ชุดปัจจุบันก็ออกมาตอบโต้อาจารย์สมชัยว่า ทุกอย่างถูกต้องแล้วแต่ก่อนนี้ก็มีแต่อาจารย์สมชัยแกไปอธิบายว่ามันคนละเรื่องกันเพราะตอนนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่าการเลือกตั้งการทำแบบนี้ในปี62เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ตีความแล้วก็พอดีว่าเมื่อวานอาจารย์วิษณุเครืองามก็ออกมาพูดประมาณว่าเรื่องนี้มันก็แปลกอยู่นะทำไม ใช้เหตุผลอะไรคือด้วยสามัญสำนึกอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ควรจะเอาประชากรที่เป็นต่างชาติเนี่ย เข้ามาคิดอยู่แล้วถูกไหมฮะมาคิดในฐานของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนกับเข้าใจว่าเขตจังหวัดตากเนี่ย ตีซะว่างี้นะสมมติว่า 160,000 คนจะต้องมีสส1คนแต่ 160,000 เนี่ยสมมติว่ามี ชาวต่างชาติที่อยู่ในบัญชีนี้ประมาณตีซะว่า 50,000 คนแล้วกันนะครับก็กลายว่าเขตนี้จริงๆแล้วมีคนที่เป็นสัดส่วนประชากรไทยจริงๆแล้วเนี่ยแค่ประมาณ 100,000 แทนที่จะเป็น 160,000 ที่ปีออกเสียงเลือกตั้งจริงทำให้ไอ้ปัดเศษของจังหวัดอื่นก็มีปัญหาตามมาครับ
เมื่อกี้นี้ได้ยินที่คุณปุ๊พูดนะฮะคือผมว่าสามัญสำนึกเนี่ยของคนที่ทำ ที่เริ่มต้นทำเนี่ย คือของเราเนี่ยวิธีคิดนี้เราคิดไม่เป็นคนที่ ทำเรื่องราวต่างๆมันไร้ซึ่งสามัญสำนึกและก็ความคิด มันแล้วก็จะมาสร้างปัญหาให้พอจะใกล้เลือกตั้งอ้าวหรือเลือกตั้งไปแล้วเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก ก็เหนื่อยใจอะครับไม่นึกว่าเรื่องเลือกตั้งเนี่ยจะวุ่นวายจะละเอียดอ่อน complicate มากเลยเกี่ยวกับเรื่องที่กกต.หรือมหาดไทยควรจะมีความชัดเจนเสียตั้งนานแล้วหรือว่าเขาไม่ได้คิดว่ามันจะมีการเลือกตั้ง
ผมคิดอย่างนี้นะพี่บลงฮะคือกลับมาหาความจริงบางอย่างที่เราต้องยอมรับกันก็คือ ยกตัวอย่างตอนนี้เอาชัดๆเลยนะครับอย่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย ผมจำได้ เราเคยพูดกันเรื่องของสมัยที่ การผลักดันร่างพรบเทศบาลนครแม่สอด นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ให้ความเห็นว่า ทำไมต้องเอาคนต่างด้าวเนี่ยมาเป็น สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนะครับตอนนั้นก็คือ มีการถกเถียงกันเรื่องคุณสมบัตินะครับแต่ว่า จนแล้วจนรอดเนี่ยสุดท้ายมันก็ผ่านไปนะครับมันก็ผ่านมาได้ปรากฏว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยผมจะนานๆมานานมาแล้ว มันจะมีบุคคลต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยกี่ปีแล้วนะครับแล้วที่ได้สัญชาติไทยแล้ว นะครับหรือถึงแม้ว่าพ่อแม่จะเป็นคนต่างด้าวก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น สามารถสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกเทศบาล นครแม่สอดได้ ตอนนั้นก็เป็นอะไรที่ ภาค ประชาชนคนไทยหลายคนก็เริ่มออกมา เอ้ยมันขายชาติหรือเปล่ามันดูแล้วมันทำไมมัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ความจริงเนี่ยผมคิดอย่างนี้ครับคือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอย่างจังหวัดตากนะครับหรืออำเภอแม่สอดอำเภอแม่สอดผมเชื่อว่าน่าจะเกินครึ่งนะ ของคนไทยนะครับ อาจจะเป็นคนไทยที่เป็นเจเนอเรชันที่2ที่3ที่4แล้วก็ได้เพราะว่า คนแม่สอดหลายคนที่ผมรู้จักนะครับที่สนิทกันเนี่ย เขาบอกว่าเขาก็มีปู่ย่าตายายมาจากพม่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็เหมือนกับทางแม่สายเชียงรายนะครับก็คงคล้ายๆกันช่วงตะเข็บชายแดนหรือจะเป็นหนองคายเองก็ตามนะก็จะมีคนลาวนะครับมีคนเวียดนามผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจและยอมรับเรื่องของ การผสมกับเรื่องของชาติต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิด กติกาไหนที่มันทำให้เกิดความ ไม่เกิดความมั่นคงแล้วก็ไม่เอานะครับนี้กลับมาหาเรื่องการคำนวณ มันคงยังต้องปวดหัวต่อไปฮะเพราะว่าตราบใดถ้าตัวเลขมันไม่เท่าเทียมกันแต่จริงๆแล้วมันเท่าเทียมกันยากเพราะเวลาเขาแบ่งเขตเนี่ยเขาก็แบ่งเขตตามแมปนะครับตามพื้นที่เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ยมันจะคนไม่จะเป๊ะๆ200,000เท่ากันเป๊ะๆมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับอันมันก็เลยเกิดปัญหาคือคนที่เสียเปรียบเขาก็โวยวายตอนนี้สสที่เขาเสียเปรียบก็โวยวายนะครับสสที่เขาได้เปรียบเขาเงียบๆเฉยๆไปนะครับก็อีกยาวครับแต่ที่แน่เมื่อวานคุยไปคุยมาเนี่ย ผมว่าแนวโน้มเรื่องของการยุบสภาก็น่าชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับผม
คือตัวเลขกับพี่ใหญ่พี่ดำรงครับคือตัวเลขที่อย่างเช่นกรุงเทพที่ผมเปิดประเด็นเมื่อวานนะครับคือผมว่าเพี้ยนจริงๆอ่ะคือเขาแบ่งมา5แบบอ่ะนะฮะกกต.เขาเขียนมา5แบบแล้วผมก็เห็นด้วยอาจารย์สมชัยนะว่าทำไมมันน่าเกลียดงั้นคือว่าใช่ครับคือว่า1เขตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า1เขตเนี่ย จะมีประชากรเป๊ะซึ่งมันยอมรับกันได้ด้วยค่า standard SD ที่เป็นค่าเบี่ยงตามมาตรฐานนะอย่างเช่น
Standard deviation ใช่
ผมดู นะเหมือนกับว่าไอ้ตัว standard deviation ที่มันจะเพี้ยนไปจากตัวเลข x bar ซึ่งเป็น 160,000เนี่ย แต่บางเขตอ่ะมันน่าเกลียดจริงๆพี่ใหญ่คือว่าอย่างเช่นอะไรอ่ะเหมือนกับรู้สึกเขตจำไม่ได้ว่าเขต หลักสี่หรือไงเนี่ยฮะหรือว่าเขตดอนเมืองหรือไงเนี่ยการว่าเอาดอนเมืองเนี่ยไปรวมกับเขตบางแขวงนะครับในบางแบบเนี่ยทั้งที่ตัวดอนเมืองเองเนี่ยมีคนอยู่ครบแล้วประมาณ 160,000พอดีก็ควรจะให้ดอนเมืองแยกไปเลยนะฮะหรือว่าในเขตในเมืองเนี่ยการว่าเขตอย่างเช่นเขตปทุมวันเขตพญาไทเนี่ยจำนวนประชากรน้อย 30,000 40,000 เอา4เขตมารวมกันก็ยังไม่ถึง 160,000นะครับแต่ว่าเอา4เขตมารวมกันมันอยู่ที่ 130,000สิ่งที่ควรทำถ้าคือถ้าเกิดคนเล่น Excel ปกตินะฮะก็คือก็แบ่งสปลิตแขวงบางแขวงของเขตบางเขตที่อยู่พื้นที่ติดกันเนี่ยมารวมกันเป็นจำนวนประชากรที่ใกล้เคียงนะครับคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าค่าตัวเลข x bar มันอยู่ที่ 160,000นะฮะมันก็อาจจะยอมรับได้ว่าโอเคเขตนี้ 150,000เขตนี้ 170,000แต่ที่มันน่าเกลียดคือบางเขต 130,000บางเขต 190,000นะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมบางเขตแค่ 130,000ก็ได้แต่ว่าขนาดบางเขตจะต้องเป็น 190,000อะครับคือแล้วทั้ง5แบบเนี่ยมันไม่มีแบบไหนเลยที่ balance ประมาณว่าค่า standard deviation มันน้อยกว่านี้ฮะมันกลายว่ามันไอ้ big variance มันมากเกินไปครับพี่ใหญ่
อันนี้แต่ก็เห็นแวบๆนะคุณปุ๊ทางกกตก็ยืนยันว่าใช้ข้อมูลของกรมการปกครองอ่ะพี่ใหญ่ก็เหมือนกับว่า กรมการปกครองที่เขา สำนักทะเบียนราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยเขามีข้อมูลมาอย่างนี้เขาก็ใช้ข้อมูลตามนั้นนะคะ
คือข้อมูลถูกต้องพี่ตะคือข้อมูลมันตามทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วคือว่าจำนวนประชากรในหนึ่งแขวงไม่ใช่หนึ่งเขตนะในหนึ่งแขวงในหนึ่งเขตมันจะมีอย่างนั้นมันก็ใช้ทั้งนั้นแหละพี่เพียงแต่ว่าไอ้คนที่แบ่งเนี่ยแบ่งยังไงให้มัน
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
balance ที่ถูกต้องนะครับ
อ๋อค่ะ
คือ แต่ว่าคือสมมติเอาพี่ตาผมบอกว่าก็เฉลี่ย150,000ผมบอกว่าเขตหนึ่ง300,000ได้ไหมอีกเขตหนึ่งแสนเดียวได้ไหมคนก็จะบอกเฮ้ยทำไมเขตที่300,000คนที่เขตแสนเดียวแล้วเราคงเคยได้ยินนะฮะที่คนเขาโวยวายว่าบางครั้งก็แบ่งเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยบางครั้งก็แบ่งเป็นเส้นวงกลมนะครับมันก็สามารถจะคิดไปได้ว่าไอการแบ่งแบบนี้เพื่อจะอะไรเพื่อเหมือนกับในเขตของพรรคการเมืองบางพรรคที่ตัวเองจะแบ่งให้เป็นอย่างนี้ก็จะอย่างน้อยจะได้หนึ่งเสียงไอเขตไหนที่จากสถิติคราวที่แล้วว่าไม่เลือกพรรคการเมืองเราก็ปักปีกอันหนึ่งเลยประมาณนี้ฮะคือ
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ที่มันน่าเกลียดเนี่ยพี่ทัศน์
เรื่องจริงมันเป็นแบบนั้นค่ะ <chuckles>
เ
ครับ
เรื่องจริงคือ
อาอย่างนี้ฮะคือ
มันได้เปรียบกันได้อะค่ะค่ะ
เรื่องว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาทุกครั้งมันไม่เคยมีมันไม่เคยเท่ากันหรอกครับ ธรรมชาติมันไม่สามารถจะเท่ากันได้ แต่เพียงแต่ว่ากลับมาหาของค่า standard deviation ต้องมีค่ากลาง ว่ามันควรจะ ค่าความเบี่ยงเบนของค่าข้อมูลเนี่ยไม่ควรจะเกินกี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้มาตรฐาน แต่อันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแรงๆดังๆนะฮะพี่ลงฮะคุณตาคุณปุ๊ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสสสวมากที่สุด ในบรรดาหลายๆประเทศเมื่อเปรียบเทียบกัน
อืม
คุณตาไปดูสสญี่ปุ่นดิ ไปดูสสหลายประเทศดิ
ค่ะ
นะ
สักเท่าไหร่ร้อยกว่าใช่ไหมเขามี
มัน มันอะไรกันน่ะตั้ง500-600คนนั่งกัน เนี่ยแล้วก็ทำสภาล่มเนี้ยแล้วผมฟังแล้วผมหงุดหงิดน่าดูเลย
ของเราสส
เยอะมาก
500สว250ใช่ไหมมากที่สุดในโลกเลยเหรอพี่ใหญ่
นี่
ไม่ที่สุดในโลกครับแต่ว่า
พี่ตาพี่ใหญ่ รู้ไหม
สัดส่วนเมื่อเทียบกับประชากรเนี่ยผมว่าเรามากที่สุดในโลก
ค่ะ
มันเยอะครับใช่ครับแล้วก็อย่างอเมริกานี่ครับรู้ไหมครับอเมริกาประเทศใหญ่ขนาดนั้นมีหลาย state ด้วยนะอเมริการู้สึกว่าจะมีรัฐมนตรี11หรือ13คนนี่แหละแล้วไม่มีรัฐมนตรีช่วยไม่มีนะฮะเขาก็จะมี secretary ของเขาไปนะครับก็คือเป็นนักการเมืองเป็นผู้ช่วยอย่างเงี้ยนะครับ
นี่คุณปุ๊เรามีผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยนะ
ครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยมีผู้ช่วยรัฐมนตรีมีเลขารัฐมนตรีมี
เรามีรัฐมนตรีช่วยเรามีผู้
ปรึกษา
ที่ปรึกษา
ช่วยรัฐมนตรีด้วยนะ
ด้วย
รัฐมนตรี คือผมก็ไม่รู้พี่ใหญ่คือเขาจะช่วยอะไรกันนักหนาพี่ใหญ่
โอ้ พูดเรื่องการเมือง
คือถ้าประเทศชาติมันดีขึ้นนะไม่มีใครเข้าว่าเลยนะ ถ้าทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นเห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นเป็น ชัดเจนมีคนทำงานมากขึ้นมันก็ดีแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย คนทำงานมากขึ้นแต่ผลปัญหากลับมากขึ้น แล้วยิ่งหลังๆมาอย่างที่บอกนะฮะไอ การที่สภาล่มเนี่ยมันก็เป็นแรงกดดันทำให้ ประชาชนเกิดความเบื่อหน่ายในระบบรัฐสภา
อืม
แน่นอนที่สุดคือ ทางออกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายนะโอเค เองก็ใช้กติกาของสังคมกดดันให้สภายุบสภาโอเคสมมติลุงยุบสภาละแล้วไงต่อฮะเลือกตั้งมาไอ้คนพวกนี้ก็มาอีกอะฮะ ไอ้คนพวกเดิมๆก็มาอีกอะ ไอ้คงที่เคยโดดผมถึงบอกว่าเนี่ยผมวอนสื่อหลายๆท่านช่วยทำให้หน่อยได้ไหมออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับไอ้สภาผู้แทนเนี่ยคุณทำหน้าที่ของคุณหน่อยได้ไหมเลขาธิการ รองเลขาธิการเอาข้อมูลออกมาให้ดูหน่อยว่าสสคนไหนสวคนไหนที่มาประชุมกี่ครั้งนะครับไม่มาประชุมกี่ครั้งขาดกี่ครั้งโดดกี่ครั้งเนี่ย นะครับให้ประชาชนได้หูตาสว่างหน่อยได้ไหมฮะ เนี่ยไม่เคยมีใครทำให้ได้เลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้จะปกปิดอะไรกันนักกันหนาครับ
เขาไม่ว่างพี่ใหญ่คือตอนนี้หลายคนเขาต้องไปเดินสวนสาธารณะกับไปเดินตลาดครับ คือ8 ปีไม่เคยเดินตลาดแต่ตอนนี้เขาต้องเดินตลาดครับตลาดมันยุ่งนะครับพี่ใหญ่
<laughs> เออฟังแล้วเหนื่อยจังเลย